สบายดีพี่น้องปองไปยามแลงๆตอนนี้เฮาก็บ่ได้ไปลัดแดงหรอก ให้นายพัดใหญ่เพิ่นไปเพิ่นสิไปหาหลอกบักขี้กากส่วนเฮาหันเผาที่พักแล้วก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำทาให้กินกินข้าวทานะบัดแลงเฮาสิไปบ่ฮู้ว่าสิมีแผนไปทางใดแน่จะได้นายพันโกมีแผนไปทางใดมื้อแลง
อย่างนี้โน่นะ
ยิงหนูบ่บ่พกหรือว่าหมูป่า <laughs> เบิดคืนเมื่อคืนนี่เพิ่นพก <laughs> มันบ่เข้า <laughs> มานี้เพิ่นมีแผนใหม่ว่าสิเพิ่นเฮ็ดแห้วแล้วเฮาสิระดมทีมงานกันไปยิงหนูบัดนี้ยิงหนูกินบักบก
เอาดีนะ
หึ
เอาเรื่อยเลย
เหลืออยู่หลายดีเนาะบ่ค่อยถ้วยเดียวเท่านั้นแหละเขาวัวหลายไปเลยสองบ่
ไม่ป้าเองนะ
เต็มบ่
บอกไม่ทำไม่เต็มมันก็เต็มเหรอ
ยังไปได้แล้วยังครับ
ได้ว่าเคย
เพิ่มแล้วบ่
เอาลองเจอโอ้ยไม่เจอนะ
ฮะ
ได้เที่ยวกับเบิ้ลมั้ง
จังหวะนี้ชาบังบ่
อืมไปนี่ก็เต็มนะ
เบิดบ่
เบิดบ่
เบิดอยู่ป่าอยู่ลงอยู่ภูอยู่ผานี่มันบ่มีหวดบ่มีหม้อหนึ่งเฮาก็ใส่หนึ่งใส่ไม้ทุกคนเลยคักหอมนี่ข้าวเฮาหนึ่งคักนี่น้ำน้ำนี่อยู่บ่องลุ่มเขาอยู่บ่องเทิงนี่คันมันคันว่าน้ำฟดนี่มันก็อายมันก็ขึ้นไปนี่เฮ็ดให้ข้าวเฮาสุกถือว่าหอมแซ่บกินทุกคาบแบบนี้โอ้ในปานตะโกมันสบายขนาด
เราก็ดูเที่ยวเที่ยวเดียว
ไม่ต้อง
คิดหนึ่งเที่ยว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 
บอกให้เนาะ
เอาลงให้มาตัดในต่อเขา เที่ยวจน
เป็นยังกินเด็กใส่บ่อย
เอาเที่ยวเที่ยงคุณมาปั่นเต้าเทิงที่ไหน
ลาบสิลาบนุ้ยได้
เดี๋ยวเขาเบิ่งว่าใครเหรอ
ให้กินเป็นเลยในผ่านบ่อยนี่เอามีอะไรเด้
น่าเฮียหนักมือ
นี่อาหารเฮา ลาบหนูคือเก่า อาหารเก่า เฮ็ดใหม่ โอ้ คนขี้เมาเนี่ยตื่นเลยเนาะ
ตื่นแล้ว
ไปเนาะงานกี่เขา
บอกว่าจะกินหลายเหล่ายาปลาปิง มันบ่ดี กินแล้วเมา
หลุดหลุดมัน
มื้อหนึงคืนหนึงได้เมาทุกคนเลย ได้ประมาณส
ไป ตัวนี้บอกโก้เฮตกดินตัวนี้
เออ
ตัวนี้
มันนะ
มันน่าจะได้
โอ้โตเขาก็งามขนาด ดูไอ้เละอยู่
บอกลาน
งานการงาน
มาทุกคน
ค่าด้วย
เขาทำกันแซ่บๆมื้อนี้ฮะ ลาบหนูคือเก่า สี่คนเนาะ
ไปนู่นเนาะ
ลาบแต่หนูแต่ละมื้อหั่น <laughs> เมื่อวานนี้ยังเปลี่ยนอาหารแน่ได้กินลาบบางเนาะ
ได้
บ่ได้กินลาบกระหอกเทื่อนะมากเลย โอ้เนาะเป็นเศษเลยเนาะ มันเป็นเศษกระบุด นักไปอีกก็ได้ เดี๋ยวเราโมโกอ่านจะนอนโมบ่อยหัวด่วนไป ยังช่วงเมาใหม่ๆ อืม
มากับพี่
เขาไทยเนาะ
ขอไปเนาะ
นี่เขาไทย โอ้ นี่เขาอยู่บ่ายเริ่มยังกระเสียบเนาะ มือมากมือแดกกินครับยังเสียบ เสียบเลย อากาศตอนเช้าๆทุกคนเอ้ย เมื่อคืนนี่บ่ได้เลาะเยี่ยงเมื่อคืนนี่เนื่องจากสัตว์บ่ออก เลยบ่ได้ถ่าย ตอนนี้สิพยายามกลับคือเก่า สิโลลงแล้วมื้อนี้ <coughs> ไก่ป่าไก่ป่า ให้ในบ้านใหญ่มันไปยิง มันมันตื่นเอายานี่ ไก่ลายขนาดไก่แต่เพิ่น ทางขึ้นหาหมูป่าคือเก่า ยามกลับก่อน บ่ทันบ่ทันบ่ทัน แน่ถือกระแตทุกคน นี่นี่นี่ถือกระแตแล้ว นี่กลับมาใส่เมื่อคืนนี่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ตกไงนะเว้ย ถือกระแตถือกระแต ใส่ใส่เรียกเมื่อคืน เอานี่ ถือหนูหน่อยทุกคนเลย นี่ถือหนูหน่อย เราไปใส่จุดทับตัวนี้ได้ ไม่น่าพา ทางลงครับ ก็จะเอาใส่นี่นะ โอ้บ่ถือทุกคนเลย ประมาณประมาณ พุ่นนะ ที่ปวกกิน ขี่หมูปลาสะที่อยู่เถอะนี่ กอกอก โอ้บ่ถือเรือแถวนี้เด้อ นกของร้ายยามเช้า มันหนักนกหน่อย บ่จักสิยิงมัน ตะเวนกับพด ตะเวนออกมึงติ หาเรายามไปเลย นกของร้ายเก่งทุกคนเลย ยามก่อน ทางเข้าไปทางโคกขนาด จะถือบ่ถือบ่จัก ก็ยังเขาใส่อยู่นี่นะ
แล้วครับตรงนั้นคือ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ เอาของไปกินซื่อๆโบราณ ถึกแล้วถึกแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไว้ทุกคน นี่ ใจหนึ่ง คนรอยิงมาเลย รอยิงเมื่อย่างมาเลยนะมันนี่ แต่เช้าลงแต่เช้ามัน โอ้เขา เขาคันมึงนี่ อ๋อตัว นกห้องไล่หลายเลยทุกคน แต่มันมีอย่างนี้บางอย่างนี่ก็พอกับหอกแต่ว่า บาบอยมันยิงมาถือ เขาพอนกตัวนึงใหญ่เขาว่าจะยิงมันบินไปก่อนเขาเห็นมัน จะแจ้งเลยอ้อเสียดายดิ มาหอดแล้วทุกคนเลยพูด ทางมือเอา ใกล้ขนาดไหน นี่อยู่ทึ่งผู้อยู่ โอ้ย ไม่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  หาเรายิงกับอะไรยังถือแต่กับ ยางลงมาแต่ผู้กับเมื่อยขนาดทุกคนเลย คือแต่คือแต่ย่ำเสา ส่วนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนี่แหละ เมื่อยแห้งอีดีทุกคนเลย โอ้ยเป็นมือกับสุดท้ายของเขาเลยนี่ อะไรทุกคนคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เลยเนื่องจากเมื่อคืนเขาบ่ได้หาเราเยี่ยง เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเขา คืนแรกเขาหาเลาะแต่ว่าบ่พออย่างคืนเมื่อคืนนี่เขาเลยบ่ได้หาเลาะแล้วก็เขาใส่กลับแล้วเขาก็ยามจับยามเสาเขาก็ลงมาเลย เมื่อยทุกคนเลย บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเป็นจะได้ก็ถ้าติดตามรับชม กันไปคือเก่าทุกคน <laughs> บอกกะ บางที่เขาอาจจะได้ มีแผนมีแผนสิได้ไป ต่างแขง สิได้ไปเขาป่าต่างแขงบางเถื่องวดหน้า โอ้หนุกหอง บายทุกคน